So one powerful prayer that we can pray in our life
คำอธิษฐานอย่างหนึ่งที่มีพลังมากๆที่เราสามารถจะอธิษฐานได้ในชีวิตของเรา
is simply declaring things that is revealed in His will.
ก็คือการประกาศถึงสิ่งต่างๆที่พระเจ้าเปิดเผยไว้ให้กับเราในถ้อยคำของพระองค์
Good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
I hope that this series, this subject that we have been talking about is really helping you.
ผมก็หวังว่าเรื่องที่เรากำลังแบ่งปันอยู่นี้จะเป็นประโยชน์เป็นพระพรสำหรับคุณ
As you know, we've been talking about knowing and living in the will of God.
เพราะว่าคุณก็ทราบอยู่แล้วว่าตอนนี้เรากำลังแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของการรู้จักและดำเนินชีวิตในความประสงค์ของพระเจ้า
It begins by looking at the Word of God
มันก็จะต้องเริ่มต้นจากการที่เราดูในถ้อยคำของพระเจ้าก่อน
and discovering the person and the works of Jesus Christ.
และก็จะทำให้เราได้ค้นพบพระเยซูคริสต์และก็รวมไปถึงการไถ่ของพระองค์ที่สำเร็จแล้วบนกางเขน นั้น
And you know, once we know God's will,
เมื่อเรารู้ความประสงค์ของพระเจ้า แล้ว
we must commit ourselves to living in the will of God.
เราก็ควรที่จะต้องอุทิศทุ่มเทชีวิตของเราที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในความประสงค์ของพระเจ้าเสมอ
The truth is this, right?
ความเป็นจริงเลยก็คือ
If we don't know the will of God biblically,
ถ้าเราไม่รู้จักความประสงค์ของพระเจ้าที่มันตรงกันกับพระคัมภีร์นะ
we don't know how to resist
มันก็จะทำให้เราไม่รู้ว่าเราควรจะยับยั้ง อะไร
the things that comes from the enemy.
ยับยั้งสิ่งที่มันมาจากมาร
You know, we don't know how to, where to put our lives.
เราก็ไม่รู้อีกแหละว่าเอ๊ะเราควรจะปักหลักหรือวางชีวิตของเราลงตรงไหน
We will not know how to pray.
เราจะไม่รู้เลยว่าเราควรจะอธิษฐานยังไง
You see, that's another area that I will talk about later on.
และนี่ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงในภายหลัง
You know, we will not know what to believe.
เราจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราควรจะเชื่ออะไร
See, all these things about our Christian life
ทุกสิ่งทุกอย่างเลยเกี่ยวกับชีวิตคริสเตียนของเรา
hangs on this one truth of knowing the will of God.
ก็ถูกแขวนเอาไว้บนความจริงนี้คือการที่เราได้รู้จักความประสงค์ของ พระเจ้า
You know, if you are called to the ministry,
ถ้าคุณถูกเรียกมาทำงานรับใช้
uh, to be a leader in the body of Christ,
เพื่อจะมาเป็นผู้นำในพระกายของพระคริสต์
to be effective, you must know God's will.
ในการที่คุณจะประสบความสำเร็จในงานที่คุณทำคุณจำเป็นต้องรู้ด้วยนะว่าความประสงค์ของพระเจ้าคืออะไร
It's impossible to effectively lead the people of God without the leader knowing the will of God.
มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะสามารถนำพาผู้คนของพระเจ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพถ้าเราเป็นคนที่ไม่รู้ความประสงค์ของพระเจ้า
Because at the heart of our ministry,
เพราะว่าหัวใจที่สำคัญสำหรับภารกิจรับ ใช้
you know, is to bring people into the will of God.
คือการนำพาชีวิตผู้คนให้อยู่ในความประสงค์ของ พระเจ้า
You know, I'm, I'm, I'm sorry to say this. This may sound very harsh, right?
ผมก็ต้องขออภัยที่ต้องพูดแบบนี้มันอาจจะฟังดูเหมือนรุนแรงนิดหนึ่ง
But there are leaders who stand from the pulpit and teach and preach
แต่ก็มีผู้นำบางคนที่เทศนาทุกๆอาทิตย์
without knowing the will of God.
โดยที่ตัวเขาเองก็ยังไม่รู้เลยว่าความประสงค์ของพระเจ้าคือ อะไร
And so they wrongly define the will of God for people, which creates wrong beliefs.
เขาก็เลยไปกำหนดความประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของผู้อื่นผิดๆไปซึ่งมันก็มาจากความเข้าใจหรือความเชื่อที่ผิด
You know, and that, that's, that's how the body of Christ becomes weak and the potential does, is not really realized.
และด้วยเหตุผลนี้ก็เลยทำให้พระกายของพระคริสต์เองยังมีความอ่อนแอและทำให้ตัวของเขาไม่สามารถที่จะใช้ศักยภาพที่อยู่ภายในเขาออกมาได้
And so, you know, let's look at one area, uh, uh, that's important in our Christian life, which is prayer.
อยากจะให้เรามาดูอีกด้านหนึ่งที่มีความสำคัญสำหรับชีวิตคริสเตียนของเราก็คือการอธิษฐาน
You know, remember that just because we are praying does not mean we are really praying.
ไม่ได้หมายความว่าเราเนี่ยอธิษฐานแล้วเราจะอธิษฐานจริงๆ
Did you know that prayer in itself is not powerful?
คุณรู้ไหมว่าแค่อธิษฐานอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้มีพลังอะไรเลย
Well, what do I mean by that?
ผมหมายความว่ายังไง หรอ
Well, there are other people in other religions who pray.
ก็เห็นไหมว่ามันก็มีผู้คนมากมายที่เขานับถือศาสนาอื่นๆเขาก็อธิษฐานเหมือนกัน
If you look at every religions of the world,
หรือถ้าเรามองดูทุกศาสนาในโลกนี้
they pray.
เขาก็อธิษฐานนะ
But are they praying to the right God?
แต่เขาอธิษฐานกับพระเจ้าที่ถูกต้องหรือเปล่า
Are they praying based on the truth?
เขาอธิษฐานอยู่บนพื้นฐานของความจริงหรือ เปล่า
Is their prayer powerful and effective?
คำอธิษฐานของเขานั้นมีพลังและเกิดผลไหม
Well, no.
ไม่
But they are praying, isn't it?
แต่เขาก็อธิษฐานถูกไหม
And this is the same in Christianity too.
ก็เหมือนกันกับการเป็น คริสเตียน
You know, we can pray from the wrong foundation.
เราก็อาจจะอธิษฐานนะแต่ว่าการอธิษฐานอาจจะอยู่บนพื้นฐานที่ไม่ถูกต้อง ก็ได้
And did you know
คุณรู้หรือเปล่า
that prayer is powerful when we pray from the will of God?
ว่าการอธิษฐานจะมีพลังเมื่อเราอธิษฐานออกไปจากความประสงค์ของพระเจ้าที่ถูกต้องอ่ะ
You know, if, if we pray, say for example, if we pray for healing,
ถ้าเราอธิษฐานเผื่อการหายโรค
and we pray, Lord, if it is your will,
และเราบอกว่าพระบิดาถ้าเป็นความประสงค์ของพระองค์
you know, please heal me or please heal this person.
ขอพระองค์เนี่ยรักษาลูกด้วยนะหรือว่ารักษาคนคนนั้นด้วย
If it is not your will,
แต่ถ้าไม่ใช่ความประสงค์ของพระองค์
give us the grace to accept it.
ก็ขอให้พระองค์ให้พระคุณกับเราที่เราจะอดทนกับเรื่องนี้ไป
Right?
ได้
It sounds like a good prayer, a humble prayer.
มันก็ฟังดูเป็นการอธิษฐานที่ดูเหมือนเหมือนดีเหมือนถ่อมใจ อ่ะ
But that's powerless because it has no connection whatsoever to the will of God.
แต่มันก็จะไม่มีพลังอะไรเลยเพราะว่าการอธิษฐานแบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้ตรงกันเลยกับความประสงค์ของพระเจ้า อ่ะ
You know, that's why,
นี่คือเหตุผล
as a Christian, when you know the will of God,
ว่าในการเป็นคริสเตียนเมื่อคุณเองได้รู้จักความประสงค์ของพระเจ้า
you will also, also know who to receive prayer from.
คุณก็จะรู้ว่าคุณเนี่ย จะรับคำอธิษฐานจากใคร
You know, don't just ask just anybody to pray for you.
อย่าไปขอให้ทุกคนที่คุณเจออธิษฐานเผื่อ
You know, what if they don't know the will of God? What if they don't know the Word of God?
และถ้าเขาไม่รู้จักถ้อยคำของพระเจ้า แล้วก็ไม่รู้ว่าความประสงค์ของพระเจ้าเป็นยัง ไงล่ะ
You know, they end up praying religiously,
เขาก็จะจบลงด้วยการอธิษฐานแบบศาสนา
praying from their own understanding and from their own flesh.
อธิษฐานออกมาจากเนื้อหนังของเขาด้วยความเข้าใจของเขา เอง
Is really powerless.
มันก็จะไม่มีพลัง จริงๆ นะ
And, and did you know that sometimes prayer can cause wrong mindset?
แล้วคุณรู้ไหมว่าบางครั้งเนี่ยคำอธิษฐานมันก็ทำให้เกิดแนวความคิดที่ผิดได้
Oh, or this Ajahn prayed for me like this.
หรือว่าเอ้าอาจารย์คนนี้เขาอธิษฐานเผื่อฉันแบบนี้ นะ
And so, so this must be what, this must be how God works.
นั่นก็หมายความว่าเออพระเจ้าก็คงทำงานแบบนี้แหละ
You know, prayer creates mindsets.
เห็นไหมว่าการอธิษฐานมันก็ทำให้เกิดแนวความคิดขึ้นมา
That's why it's so important
จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
to know the will of God,
ที่เราจะต้องรู้จักความประสงค์ของพระเจ้า
because prayer, the foundation of prayer is the will of God.
เพราะพื้นฐานของการอธิษฐานก็คือถ้อยคำของพระเจ้า
You know, so before you pray,
ก่อนที่คุณจะอธิษฐาน
study the Word of God first.
ศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าก่อน
Find out what is God's will.
ดูก่อนว่าพระเจ้ามีความประสงค์ยังไง
You know, <clears throat> did you know that one, one powerful form of prayer
คุณรู้ไหมว่ารูปแบบการอธิษฐานที่มีพลังอีกอันหนึ่ง
is declaring God's will?
คือการประกาศถ้อยคำของพระเจ้าหรือความประสงค์ของพระองค์ออกไป
Yeah, see, prayer, you know, there's a prayer of communion with God where you just talk to God and just enjoy Him and, and, and fellowship with Him.
มันก็มีรูปแบบการอธิษฐานที่เราเองอยากจะใช้เวลาสร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้าพูดคุยกับพระองค์สื่อสารกับพระองค์
That's what we call the prayer of praise and worship,
เราก็เรียกว่าเป็นการอธิษฐานแบบการสรรเสริญการนมัสการกับ
right?
พระเจ้า
You know, but there's also a kind of prayer
แต่ก็ยังมีการอธิษฐานอีกรูปแบบ หนึ่ง
where you release your authority, where you release the word of God upon a situation.
ที่คุณ ที่คุณใช้สิทธิอำนาจของคุณหรือว่าประกาศถ้อยคำของพระเจ้าออกไปเหนือสถานการณ์นั้นๆ
But the question is, how are you gonna do that if you don't know what is God's will?
คำถามที่สำคัญก็คือคุณจะทำได้ยังไงล่ะถ้าคุณไม่รู้เกี่ยวกับความประสงค์ของพระเจ้าอ่ะ
Okay, okay, let me give you a scenario.
เดี๋ยวผมก็อยากจะยกตัวอย่างนี้ให้ฟัง
A person comes to a leader
สมมติว่าคนคนนี้เนี่ยเขาก็เข้ามาหา ผู้นำ
and say, I'm going through sickness, um, please pray for me.
แล้วบอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังมีอาการเจ็บป่วยไม่สบายอธิษฐานเผื่อหน่อย
But if le- if that leader don't, don't know anything about God's will concerning healing,
แต่ถ้าผู้นำคนนั้นเนี่ยเขาไม่เคยรู้เกี่ยวกับความประสงค์ของพระเจ้าในเรื่องของการรักษาโรคเลยอ่ะ
how is he gonna pray with power?
เขาจะอธิษฐานให้กับคุณแบบมีพลังได้ยังไง
How is he gonna pray with confidence and faith?
เขาจะอธิษฐานให้กับคุณแบบด้วยความเชื่อ ด้วยความมั่นใจได้ยังไงอะ
His declaration will contradict the will of God.
เพราะว่าสิ่งที่เขาจะพูดออกไปในการอธิษฐานเผื่อคุณเนี่ยมันก็จะไม่ตรงกันกับถ้อยคำของพระเจ้าด้วย
And that's absolutely <laughs> powerless.
แล้วมันก็จะไม่เกิดผลอะไรทั้งนั้น
You know, so it's very important
ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ นะ
that we know the will of God to pray correctly.
ที่เราจำเป็นจะต้องรู้จักความประสงค์ของพระเจ้าก่อนเพื่อจะทำให้เราสามารถอธิษฐานได้อย่างถูกต้อง
You know, when we know the will of God concerning every area of our life,
เมื่อเรารู้ความประสงค์ของพระเจ้าเกี่ยวกับทุกๆด้านของชีวิต เรา
you know, we can pray effectively.
เราเองก็สามารถที่จะอธิษฐานอย่างมีประสิทธิภาพได้
Well, the Bible says
พระคัมภีร์บอกว่า
that it is God's will that no one should perish but come to eternal life in Christ.
เป็นความประสงค์ของพระเจ้าที่ไม่ต้องการให้คนหนึ่งคนใดต้องพินาศแต่อยากจะให้ทุกคนนั้นน่ะได้มีชีวิตนิรันดร์โดยการเชื่อในพระเยซูคริสต์
So we know that is God's will.
และเราก็รู้ใช่ไหมว่าเรื่องนี้เป็นความประสงค์ของพระเจ้า
So now when you pray for your friends who are unbelievers, for your relatives who are unbelievers,
เมื่อคุณอธิษฐานเผื่อเพื่อนหรือญาติพี่น้องที่ยังไม่เชื่อ พระเจ้า
you can pray with confidence, you can pray boldly,
คุณก็สามารถที่จะอธิษฐานด้วยความมั่นใจด้วยความกล้าหาญได้
because you know it is God's will.
เพราะคุณรู้แล้วไงว่านี่คือความประสงค์ของพระเจ้า
Amen.
เอ เมน
So, so one powerful prayer that we can pray in our lives
คำอธิษฐานอย่างหนึ่งที่มีพลังมากๆที่เราสามารถจะอธิษฐานได้ในชีวิตของเรา
is simply declaring things that is revealed in His will.
ก็คือการประกาศถึงสิ่งต่างๆที่พระเจ้าเปิดเผยไว้ให้กับเราในถ้อยคำของ พระองค์
You know, I declare in the name of Jesus
ผมขอประกาศในพระนามพระ เยซู
that there's abundant provision for my life, for my family,
ว่ามันจะมีการจัดเตรียมอย่างมากมายเหลือล้นสำหรับชีวิตผมและก็ครอบครัว
that we'll walk in health,
ที่เราเองจะมีสุขภาพที่ดีไปตลอด
that we'll be protected from evil,
เราจะได้รับการปกป้องจากสิ่งชั่วร้ายทั้งหมด
that we can be so blessed we can be a blessing.
เราจะได้รับการอวยพรอย่างมากมายเหลือล้นจนเราสามารถเป็นพระพรได้อย่างมากมาย เหมือนกัน
See, when we declare these things,
เมื่อเราประกาศสิ่งต่างๆเหล่านี้
it's powerful because we're declaring the will of God.
มันก็จะมีพลังมากๆเพราะว่าเรากำลังประกาศความประสงค์ของพระเจ้าออกไป
And that is a form of prayer.
และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นรูปแบบของการอธิษฐาน
All right, so yesterday we read from Ephesians,
เมื่อวานนี้เราได้อ่านจากในเอเฟซัส
right? That God's will is for everything to be in Christ.
ที่พระเจ้ามีความประสงค์อยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ในพระคริสต์
Because Christ is the will of God.
เพราะพระคริสต์เองทรงเป็นความประสงค์ของพระเจ้า
And that's the foundation of our understanding concerning God's will.
และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานของความเข้าใจของเราเกี่ยวกับวิธีการรู้จักความประสงค์ของพระเจ้า
Let me, let me take you to Colossians one,
ผมอยากจะให้คุณได้ดูในโคโลสีบทที่หนึ่ง
twenty-five to twenty-six.
ข้อยี่สิบห้าถึงข้อยี่สิบหก
Colossians one,
ในโคโลสีบทที่หนึ่ง
twenty-five to twenty-six.
ข้อยี่สิบห้าถึงข้อยี่สิบหก
Of which I became a minister according to the stewardship from God, which was given to me for you to fulfill the word of God.
ข้าพเจ้าได้ถูกตั้งให้เป็นผู้รับใช้ตามที่พระเจ้าได้ทรงโปรดมอบภาระให้ข้าพเจ้าเพื่อท่าน เพื่อจะให้พระวจนะของพระเจ้าสำเร็จ
The mystery which has been hidden from ages and from generations, but now has been revealed to his saints.
คือข้อความลึกลับซึ่งซ่อนเร้นอยู่หลายยุคและหลายชั่วอายุนั้น แต่บัดนี้ได้ทรงโปรดให้เป็นที่ประจักษ์แก่วิสุทธิชนของพระองค์แล้ว
Now, this mystery that Paul is talking about
ความลึกลับที่เปาโลได้พูดถึงในข้อนี้
is a mystery of, of the redemption of man through Jesus Christ.
ก็คือความลึกลับในเรื่องการไถ่มนุษย์ที่พระเยซูคริสต์จะเป็นผู้ไถ่เรา
This is the mystery of God, the mystery of the gospel.
ตรงนี้เนี่ยเป็นความลึกลับของพระเจ้า เป็นความลึกลับของข่าวประเสริฐ
That God would use his son Jesus Christ and his sacrifice at the cross to redeem mankind.
ว่าพระเจ้าจะใช้พระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์และการไถ่การงานที่เสร็จแล้วของพระองค์บนกางเขนนั้น เพื่อที่จะไถ่มนุษย์ทุกคน
And so what we learn from this is this,
สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากตรงนี้ก็คือ
that God reveals his will to us
พระเจ้านั้นเปิดเผยความประสงค์ของพระองค์กับเรา
through the redemption of Christ.
ผ่านทางการไถ่ของพระเยซู คริสต์
And I want to talk more about this verse tomorrow.
พรุ่งนี้เนี่ยผมก็อยากจะแบ่งปันความหมายของข้อนี้เพิ่มอีกสักนิด หนึ่ง
But I want to remind you again
แต่วันนี้ผมก็อยากที่จะย้ำกับคุณอีกครั้งหนึ่ง
that Christ's redemption at the cross
ว่าการไถ่ของพระเยซูคริสต์บนกางเขนนั้น
is the perfect revelation of God's will.
เป็นการเปิดเผยสำแดงเกี่ยวกับความประสงค์ของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
And Father, I just pray for every brother, every sister listening to this.
พระบิดาลูกขออธิษฐานเผื่อพี่ชาพี่น้องชายหญิงทุกๆคนที่กำลังศึกษาถ้อยคำของพระเจ้ากับเราตอน นี้
That Father, by your Spirit, you would reveal your will to them more and more in their lives.
พระบิดาโดยพระวิญญาณของพระองค์พระองค์จะเปิดเผยความจริงตรงนี้ให้กับเขาได้เห็นมากยิ่ง ขึ้น
And that you would help them to live in your will.
และพระองค์ก็จะช่วยให้เขาสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในความประสงค์ของพระองค์ได้
We thank you for this victorious day today.
เราขอบคุณพระองค์สำหรับวันแห่งชัยชนะในวันนี้
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู เอเมน
amen. Well, have a good day. God bless you all.
ขอให้วันนี้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับ และขอพระเจ้าอวยพรทุกคน